สวัสดีครับผมช่างเริง Modify Sound นะครับจากร้าน R2K Modify Sound นะครับ คลิปนี้พามาดูเบื้องหลังนะครับขึ้นตู้ซาวนะครับสดๆเลยนะครับใน Toyota นะครับตัวนี้เป็น Toyota แชมป์นะครับผม Open Cab นะครับ เนี่ยเป็นตู้พื้นนะครับพร้อมซาวหลังนะครับผมนะขึ้นกันสดๆเลยนะฮะ นี่ครับผมนะ ลูกค้าก็ทำมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น12นิ้วนะครับ182ก้อนนะครับลูกค้าทำมาแล้วนะครับ ก็มาหรือทำใหม่นะครับผมนะหรือทำใหม่ขึ้นซาวใหม่นะครับ งานก็ ให้ดูกันนะครับผมตรวจสอบได้นะครับร้าน R2K นะครับผมนะเบื้องหลังนะครับทั้งภาพนิ่งวิดีโอสามารถตรวจสอบได้เลยนะฮะลูกค้าดูเบื้องหลังการทำงานได้เลยนะฮะ นะครับตู้ก็เป็น12นิ้วนะครับ182ก้อนนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าอยากได้ลมหลังนะครับนะเป็นตู้คว่ำนะครับรวมแบนพาร์ทลมหลังนะฮะ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ช่างเริงก็จัดให้ตามคำขอลูกค้านะครับผมนะสูตรช่างเริงเนี่ยนะฮะ นี่งานก็สดๆเลยยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะตัวนี้ใช้ไม้19มิลนะครับผม นะครับใช้ไม้หนา19มิลนะครับโชว์อะคริลิกนะครับแผ่นหน้านะครับแผ่นหน้าก็โชว์ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็แผ่นบนนะครับแผ่นบนจะเป็นแผ่นเต็มนะฮะ นะครับ ส่วนเรามาดูลำโพงเสียงกลางนะครับด้านหลังนะฮะแผงหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นอะคริลิกนะครับเนี่ยอะคริลิกนะฮะก็จะมี 6.5 นิ้วนะครับ R2K นะฮะเนี่ย2คู่นะครับแล้วก็แหลมจาน R2K นะครับ2คู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายร้าน R2K นะครับ ส่วน power ที่ติดตั้งนะครับใส่ให้ลูกค้าก็ผมก็มีเว้นช่องไว้นะครับแล้วก็เจาะช่องสำหรับใส่สายไปแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็น 8 77D นะครับ 2,800 วัตต์นะครับของเก่าลูกค้านะครับแล้วก็มี Class D 4 channel นะครับผมPlatinum X นะครับ1ตัวนะครับผมนะก็งานก็ประมาณนี้นะฮะ เสียงกลางคันนี้นะครับในรถก็จะมีที่แผงประตูนะครับแล้วก็มีหน้ากระจังด้วยนะครับ ก็กลาง8ดอกแหลม8ดอกนะครับก็ใช้ power เสียงกลาง Class D 4 channel 1ตัวนะครับผมนะ งานก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนการขึ้นงานซาวนะครับผมก็ขึ้นตู้ก่อนนะครับขึ้นตู้เสร็จแล้วแล้วก็มาขึ้นงานกับรถอย่างนี้นะฮะต่อไม้นะครับ ส่วนสูตรของช่างเริงนะครับให้ดูนะครับเผื่อใครจะไปทำนะฮะ ไม้แผ่นหลังนะครับบางคนจะทำเป็นคิ้วยาวไปนะเฉพาะเป็นคิ้วไม้นะด้านหลังก็จะโล่งๆไปนะแต่สูตรช่างเริงก็คือนี่ครับไม้เต็มแผ่นเลยจะเห็นว่าผมไม่มีเจาะรูเลยนะฮะ ด้านหลังนะฮะ นะครับผมเสร็จแล้วพอเราดึงผ้าเรซินปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้นะครับเหมือนเป็นเหมือนตู้เลยนะฮะ นี่นะครับผมนะพอเราโป๊ให้มันแข็งแรงนิดนึงปุ๊บ ช่องที่เราใส่ลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้นะฮะเวลาเราเปิดไปปุ๊บนะฮะมันก็จะมีนะครับไม้ตัวนี้เป็นตัวนะครับเป็นกล่องนะครับดันเสียงให้มันพุ่งยิ่งขึ้นนะครับผมนะเสียงกลางก็จะพุ่งนะฮะ งานก็ประมาณนี้นะครับให้ดูเบื้องหลังนะครับผม นะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดู EP 2 ต่อนะครับหุ้มหนังนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับรบกวนฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ